สวัสดีค่ะ เมนูเดิมอีกแล้วคุณแม่จ๋าผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ใส่หมูสับใส่ซอสพริกจ้า วันนี้แม่ผัดให้ลูกสาวกินนะคะเพื่อนๆจ๋ากะหล่ำปีหัวละ 18 บาทนะคะ หมู 20 บาท หมูสับซื้อที่โลตัส 20 กว่าบาท 23 บาทเพื่อนๆ ไข่ 1 ฟองนะคะ ได้ 1 จานพอดี ผัดเยอะไม่ได้กลัวเขาจะเบื่อกินบ่อยๆ แต่ลูกแม่ชอบแบบน้ำฉ่ำๆรสชาติเป็นไงลูกเค็มไปหวานไปไหมแม่ไม่ได้ชิมเลยนะ
อร่อย
แม่ใส่ซอสฝาเขียวอย่างเดียวเอง หยุดแล้วนะคะ หยุด 11 วันค่ะ หยุดปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2568 ค่ะ กีฬาสี 2 วัน คริสต์มาสจัด 1 วันวันที่ 24 เมื่อวานนี้นะคะ ต่อเนื่องกันเลย 3 วันจุกๆ เพื่อนๆจ๋า ก็สภาพก็จะซึมๆ เหนื่อยๆ แบบนี้เพื่อนๆ เหนื่อย นี่จ้ะ ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ใส่หมูสับนะเพื่อนๆจ๋า ผัดน้ำฉ่ำๆ ลูกสาวชอบกินค่ะ ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะ งบนี้ไม่ถึง 40 บาทเพื่อนๆ ข้าวหุงเอากินได้จุกๆ อิ่มๆ นะคะ